เห็ดปวกจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ ป๊าด หลามไปพุ้นน่ะพี่น้อง สะออน สะออนค่ะ มีแต่ดอกงามๆ พอดี จุ่มปุลุดปุลิด ปาด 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 หนามไผ่เด้อนี่เด้อ เกิดอยู่กอไผ่พี่น้อง เกิดอยู่กอไผ่ พุ้นน่ะ ดอกกำลังพอดีงาม ใส่ในกระ นี่จ้าพี่น้อง ปาด สวยงามมาก เห็ดปวก เห็ดปวก มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกสวยๆ เป็นตาแซ่บ ปาดโธ่ ปาดโธ่ งามคัก งามคัก เอ๊ะ <laughs> สวยงามมาก ดอกกำลังพอดีงาม หาก็สอดมื้อนี้ล่ะนี่พี่น้อง อุ้ย กายมา มาแวะเอาก้า ไปพ้อเพิ่น เอาเห็ดปวกมาได้เต็มกะต่า ก็เลยมาเลาะ มากับพ่อน้องดา พ่อน้องดา น้องดาวนมาแต่มื้อวาน วนอยากมาเก็บเห็ด ป๊าด พุ้นน่ะ สวยงามมากเลย เห็นบ่ งามงาม เอายื้อเอาเลยเด้อทางนั้นน่ะ ทางนี้มันไปบ่ได้แล้ว ทางนี้ นี่ดอกนี่นะ อยู่เทิงๆ นี่ นั่น ดอกหนึ่งมันเหี่ยอยู่ต่อหน้าค้างเจ้าหั่น หั่นละ เบิดแล้วบ่ เด้ดอกหนึ่งนะอยู่ต้นมะกะถินเด้ นั่น อู้ หมานหมานพี่น้องหมาน เปิด หมานหมานคัก ไป ออกไปข้างนอกบัดนี้ เก็บเห็ดปวก หมานอยู่เด้อ มื้อนี้นะพี่น้องมาเด้อ เก็บเห็ดปวกเด้อนี่แหละ ไทบ้านเฮาพี่น้อง ดอกมันบ่เห็น เห็นบ่ ดอกน้อยๆ ปาด สะออน เอาเทลง ไปต่อ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ดอนนี่มาอีกแล้ว นี่เห็ดปวก ปาด เห็ดปวก นี่ ปาด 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 ดอก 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 เห็ดปวก เห็ดปวกจ้า กำลังพอดีงาม ปาด เห็ดปวก นี่ ปาด สวยๆ เลยพี่น้อง ดอกสวยๆ โอ้ย ข่อยเหยียบนะพี่น้อง ข่อยเหยียบดอกเห็ด พุ้นน่ะ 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 ปาด งามคัก งามคัก